สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปการทำงานเบื้องต้นของคันนี้นะคะ พิกัดร้านนะคะ ก็อยู่ที่บึงฉวากสุพรรณบุรีค่ะ หรือว่าปัก location มาได้ที่บ้านรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น V4 นะคะ MITSUBISHI นะคะ เครื่องยนต์ 4 จังหวะนะคะ 7 แรงพอด้วยกำลังค่ะ นี่ ระบบนะคะก็จะเป็น 2 เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลังนะคะ คันนี้นะคะ ข้อดีก็คือว่าสามารถปรับรอบได้ 3 ระดับนะคะ นี่จะเป็นระดับที่ 1 ตรงนี้ว่างนะคะ แล้วก็ 2 3 นะคะ น้ำมันเกียร์กับโรตารี่นะคะ จะเป็นตัวเดียวกันค่ะ จะเป็นเบอร์ 90 นะคะ ตรงนี้ตัวเติมนะคะ แล้วก็ตัวดูค่ะ ส่วนตัวถ่ายนะคะ ก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เราติ๊กสีชมพูไว้ให้นะคะ ส่วนน้ำมันเครื่องจะเป็นเบอร์ 40 ค่ะ นี่ตัวเติมแล้วก็ตัวดูตัวถ่ายอยู่ข้างหน้านะคะ น้ำมันในถังนะคะ แนะนำเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์95 นะคะ ไม่แนะนำ91 นะคะ ขอบคุณลูกค้าอุดรนะคะ ที่อุดหนุนค่ะ อันนี้คาบูแล้วก็เช็คให้หมดเลยนะคะ ยิงซ้ายให้ใหม่ค่ะ อันนี้ลูกค้าเอาไปก็ใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เปิดก๊อกน้ำมันค่ะ นี่เปิดนะคะ แล้วก็โช้ค เร่งเครื่องนิดนึงนะคะ แล้วก็กระตุกนะคะ ถ้ารถติดแล้วนะคะ ก็ดันโช้คกลับเข้าไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ใบพรวนเราเปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดนะคะนี่ ตรงนี้นะคะ ที่บีบอยู่จะเป็นตัวปรับสูงต่ำแฮนด์นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวหมุนแฮนด์นะคะ เราไปหมุนตอนที่เราจะสาดดินค่ะ กดลงนะคะนี่ ก็จะหมุนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเดินหน้าเกียร์หนึ่งค่ะ นี่นะคะ เต่าช้านะคะกระต่ายก็คือเร็วนะคะ เป็นเดินหน้าเกียร์หนึ่ง ตรงนี้นะคะจะเป็นคลัตช์หรือว่าลูกเตะสายพานนะคะ นี่จะเป็นเกียร์สองค่ะ จะเป็นถอยหลังหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของโรตารี่กันบ้างค่ะ อันนี้ปีกสามารถเปิดได้สูงมากนะคะ นี่จะเป็นพรวนดินเกียร์หนึ่งนะคะนี่ อันนี้จะเป็นเกียร์2ค่ะ เวลาใช้งานจริงเราก็สามารถเร่งเครื่องได้อีกนะคะ แล้วก็เกียร์3นะคะ เกียร์3ก็จะไวขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหมุนแฮนด์กันบ้างค่ะ แล้วก็กดลงเลยค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือหมุนแฮนด์แบบนี้คือสาดดินค่ะ แล้วก็ ปรับ แฮนด์ก็สามารถปรับตามขนาดของลูกค้าได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการสูงหรือต่ำนะคะ แบบนี้ก็คือสาดดิน ก่อนเลิกใช้งานทุกครั้งนะคะ ให้ลูกค้าปิดก๊อกน้ำมันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวิตช์กดดับนะคะ นี่ลูกค้ากดค้างไปนะคะรถก็จะดับนะคะ ขยันดูพวกน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็ฝุ่นกองนะคะ รถก็จะไม่มีปัญหานะคะเดี๋ยวเรามาดูกองนะคะ อันนี้เราใส่น้ำมันไว้ให้แล้วนะคะ ดักฝุ่นนะคะ นี่ก็จะมีกองเป็น2ชั้นนะคะนี่ อันนี้ถ้าฝุ่นมากๆลูกค้าก็ขยันเอาออกมาเป่าแล้วก็ล้างให้มันแห้งนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ไปใหม่นะคะ อันนี้รถก็จะไม่มีปัญหานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ